สวัสดีครับ วันนี้ Mercular.com รีวิวจะพามาดูไมค์ condenser รูปทรงแปลกตา ใครที่กำลังหาไมโครโฟนสำหรับพูดคุยประชุมงานทำพอดแคสต์หรืออัดเสียงสำหรับทำวิดีโอต่างๆนะครับ หรือตัวนี้จะเอามา live streaming ก็ได้นะครับ กับเจ้า thronmax Fireball ราคา 1,890 บาท ไมค์ทรงกลมพร้อมขาตั้งที่แค่ตั้งเอาไว้บนโต๊ะก็เท่แล้ว คุณภาพจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันให้ดูเลยครับ ก่อนอื่นมาแกะกล่องกันเลยครับ อุปกรณ์ภายในกล่องก็จะมีตามนี้เลยครับ สำหรับดีไซน์และภาพรวมนะครับ เจ้า thronmax ตัวนี้เป็นไมค์ทรงกลมแบบลูกบอล มาพร้อมขาตั้งเหล็กสีดำด้านๆเรียบๆ โดยตัวไมค์สามารถถอดจากตัวขาตั้งเพื่อนำไปต่อกับขาไมค์ตัวอื่นๆได้ครับ สำหรับสเปค ตัวนี้เป็นไมค์ condenser diaphragm เขาขนาด 14 มิลลิเมตรมาพร้อมกับคุณภาพการส่งสัญญาณได้สูงสุดที่ 16 บิต 48 กิโลเฮิรตซ์ ส่วน Polar Pattern ของเจ้าตัวนี้ครับ ก็จะเป็นแบบ cardioid หรือว่ารับเสียงจากด้านหน้านั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องของการใช้งานกันบ้างนะครับ การเชื่อมต่อตัวนี้ก็ง่ายมากๆ เพียงแค่ต่อสาย USB จากตัวไมค์เข้าสู่คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ของเราได้เลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้ให้ฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองมา test เสียงจากเจ้าไมค์ thronmax Fireball กันนะครับผมว่าเสียงจะเป็นยังไง ความห่างตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ 2 ฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอามือเนี่ยขูดไมค์ดูเพื่อนๆจะได้รู้ว่าเป็นเสียงจากเจ้าไมค์ตัวนี้จริงๆนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะลองขยับตัวเข้าไปให้ใกล้กว่านี้ อยู่ในระดับที่ประมาณ 1 ฝ่ามือนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงกันบ้าง ฮัลโหล ฮัลโหล test 1 2 3 สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่คือเสียงของเจ้าไมค์ thronmax Fireball นะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเอาไมค์พูดแบบติดปากดูนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงบ้าง ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่คือเสียงจากเจ้าไมค์ thronmax Fireball นะครับผม โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองมาทดสอบในการลองกดคีย์บอร์ดดูว่าเสียงมันจะเข้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ
โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ thronmax Fireball ตัวนี้ครับ เสียงก็จะแอบก้องสักเล็กน้อย อาจจะไม่ได้คมกริบมาก แต่สามารถเก็บรายละเอียดได้พอสมควรครับนำไปใช้งานได้หลากหลาย สามารถรับเสียงนอกแกนได้เป็นอย่างดีนะครับ ตรงนี้ถ้าใครจะไปใช้แนะนำให้พูดห่างจากไมค์ประมาณ 1 ฝ่ามือ เสียงที่ได้ก็จะโอเคทีเดียวครับ แต่ถ้าใครที่จะเน้นใช้งานกับมือถือแนะนำว่าให้ลองดูเจ้า thronmax Pulse ซึ่งตัวนี้จะสะดวกและเสียงดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยครับ ตัวนี้ใช้ง่ายเชื่อมต่อง่าย ใครที่มีสาย USB-C นะครับ สามารถใช้ได้เลยไม่ต้องหาสายแปลงให้วุ่นวาย เหมาะสำหรับใครที่จะอัดเสียงพูดประชุมงานหรือจะเป็นการสตรีมมิ่งเกมก็ทำได้นะครับ เหมาะมากๆครับ ก็แนะนำเลยครับสำหรับไมค์แบรนด์ thronmax ตัวนี้ครับ ส่วนใครที่อยากได้ไมค์นะครับ สามารถกดเข้าไปซื้อที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ หรือใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถถามเราได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่กับคลิปรีวิวหน้าครับ สวัสดีครับ